สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ Tasanook24 แหล่งรวมข่าวสาร และบทวิเคราะห์สุดเข้มข้นที่จะทำให้คุณเข้าใจโลกใบนี้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น วันนี้เรามีประเด็นร้อนแรงที่กำลังเขย่าโซเชียล และทำให้วงการบันเทิงต้องสะเทือน ผู้กำกับระดับโลกบงจุนโฮของรางวัลออสการ์จากภาพยนตร์ ระดับตำนานอย่างเพอร์ไซกำลังถูกโจมตีอย่างหนัก จากแฟนคลับบางกลุ่มของลิซ่า แบล็คพิงค์เพียงเพราะเขาไม่ได้เอ่ยถึงชื่อของเธอในการสัมภาษณ์ล่าสุด นี่เป็นเรื่องของอคติทางเชื้อชาติ หรือเป็นเพียงเรื่องของความเข้าใจผิดกันแน่ ทำไมดราม่าครั้งนี้ถึงรุนแรงขนาดนี้ และเราสามารถเรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้ได้บ้าง วันนี้เราจะพาคุณไปวิเคราะห์ลึกถึงแก่น พร้อมกับเปิดมุมมองใหม่ๆ ที่คุณอาจไม่เคยคิดถึง เตรียมตัวให้พร้อมแล้วไปเจาะลึกเรื่องนี้กันเลย
Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show.
เรื่องราวนี้เริ่มต้นขึ้นอย่างไร และทำไมถึงกลายเป็นประเด็นร้อนที่ทั่วโลกต้องจับตามอง ทุกอย่างเริ่มขึ้นเมื่อบงจุนโฮในผู้กำกับที่ทรงอิทธิพลที่สุด ในวงการภาพยนตร์ให้สัมภาษณ์กับ BuzzFeed Celeb เพื่อโปรโมทภาพยนตร์เรื่องใหม่ มิคิ 17 ซึ่งเป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่ถูกจับตามองมากที่สุดในปีนี้ ในระหว่างการสัมภาษณ์เขาถูกถามว่าวงเคป๊อปที่คุณชื่นชอบคือวงอะไร และเขาตอบทันทีว่า Blackpink แต่ประเด็นเริ่มขึ้นเมื่อเขาถูกถามถึง สมาชิกที่เขาชอบ และเขาเอ่ยชื่อโรเซ่ จีซูและเจนนี่ก่อนจะปิดท้ายด้วยคำว่าทุกคน ฟังดูเหมือนเป็นคำตอบที่เป็นกลางใช่ไหม แต่ไม่ใช่สำหรับบางส่วนของแฟนคลับลิซ่า ทันทีที่สัมภาษณ์นี้ถูกเผยแพร่สื่อโซเชียลก็ติดไฟลุกเป็นไฟ แฟนๆบางกลุ่มของลิซ่าเริ่มตั้งคำถามว่าทำไมถึงไม่มีชื่อของลิซ่า เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์หนักบางคนกล่าวหาว่าเขามีอคติทางเชื้อชาติ เพราะลิซ่าเป็นสมาชิกเพียงคนเดียวของ Blackpink ที่ไม่ได้ถือสัญชาติเกาหลี และไม่ใช่แค่คำถามธรรมดาแต่มีบางคนถึงขั้นโจมตีส่วนตัวต่อบงจุนโฮผ่านทางโซเชียลมีเดีย ข้อความใน X Twitter เต็มไปด้วยการกล่าวหา การเหยียดหยาม และการพยายามดิสเครดิตหนึ่งในผู้กำกับที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ในประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ แต่นี่เป็นการเลือกปฏิบัติจริงๆ หรือเป็นเพียงแค่เรื่องของความบังเอิญ บงจุนโฮเป็นผู้กำกับวัย 55 ปีที่ไม่ได้เติบโตมากับวัฒนธรรมเคป๊อปเหมือนวัยรุ่นยุคปัจจุบัน การที่เขารู้จักชื่อสมาชิกถึง 3 คนก็นับว่าเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจสำหรับใครหลายๆ คนแล้ว และสิ่งที่น่าสนใจคือบงจุนโฮเคยพูดถึง Blackpink หลายครั้ง ในการให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้เขายังเคยพูดถึง แบล็กพิงก์ และวงการเพลงเคป๊อปโดยรวมมาแล้วแสดงให้เห็นว่า เขามีความสนใจในศิลปินเกาหลีอยู่ไม่น้อย แต่คำถามคือเรื่องนี้ควรถูกยกระดับให้กลายเป็นข้อกล่าวหาเรื่องอคติทางเชื้อชาติจริงหรือไม่ นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเรื่องราวนี้ และเราจะไปวิเคราะห์กันให้ลึกซึ้งกว่านี้ในช่วงถัดไป
Sometimes like all you want to do is run.
Selective Outrage หรือความโกรธที่เลือกปฏิบัติเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นบ่อย ในยุคโซเชียลมีเดีย เป็นพฤติกรรมที่ผู้คนเลือกโกรธหรือโจมตีใครบางคนหรือบางเหตุการณ์ โดยใช้มาตรฐานที่ไม่เท่ากัน บางครั้งเรื่องเล็กน้อยกลับถูกขยายเป็นดราม่าครั้งใหญ่ ในขณะที่บางเรื่องที่อาจมีผลกระทบร้ายแรงกลับถูกละเลย กรณีของบงจุนโฮกับ Blackpink S Lisa เป็นตัวอย่างของ Selective Outrage หรือไม่ เรามาวิเคราะห์กันทีละจุด อคติจริงหรือแค่ความบังเอิญ ข้อกล่าวหาหลักคือบงจุนโฮเลือกที่จะไม่พูดถึงลิซ่าเพราะอคติทางเชื้อชาติ แต่หากพิจารณาจากหลักฐานที่มีมันเป็นเรื่องของความตั้งใจจริงหรือเป็นเพียงความบังเอิญ บงจุนโฮไม่ใช่แฟนเคป๊อป ตัวยง เขาเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ที่เติบโตมากับโลกของหนัง ไม่ใช่วงการเพลงดังนั้น เขาอาจไม่สามารถจำชื่อสมาชิกทั้งหมดของ Blackpink ได้ เขาพูดถึง Blackpink หลายครั้งก่อนหน้านี้ เขาเคยกล่าวถึง Blackpink ในบริบทอื่นๆ แสดงให้เห็นว่าเขาไม่ได้มีอคติต่อวงเลย ความจำของมนุษย์ไม่สมบูรณ์แบบ แม้แต่แฟนคลับของ Blackpink หากถูกถามแบบกระทันหันบางคนอาจจำชื่อสมาชิกบางคนไม่ได้ ดังนั้นการที่บงจุนโฮไม่ได้พูดถึงลิซ่าจำเป็นต้องหมายความว่าเขาเลือกปฏิบัติจริงหรือไม่ โซเชียลมีเดีย แพลตฟอร์มแห่ง Selective Outrage ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของยุคนี้คือโซเชียลมีเดีย ทำให้ทุกคนมีเสียงแต่ไม่ได้หมายความว่าทุกเสียงนั้นมีเหตุผล อารมณ์พุ่งสูงแต่เหตุผลกลับลดลง เมื่อมีโพสต์เกี่ยวกับดราม่าบนแพลตฟอร์มอย่าง X หรือ TikTok หลายคนอ่านแค่พาดหัว และร่วมโจมตี โดยไม่ได้ดูเนื้อหาจริงๆ อัลกอริทึมสนับสนุนดราม่า แพลตฟอร์มโซเชียลใช้ระบบที่ทำให้โพสต์ที่มีความขัดแย้งหรืออารมณ์รุนแรงมีโอกาสถูกมองเห็นมากขึ้น Cancel Culture และความกลัวที่จะเถียงกลับ บุคคลสาธารณะมักตกเป็นเป้าของการโจมตี โดยไม่มีโอกาสได้อธิบาย เพราะหากพยายามชี้แจงก็อาจถูกโจมตีหนักขึ้น ดังนั้นบงจุนโฮควรต้องขอโทษหรือไม่ เราควรเรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์นี้ ในฐานะสังคมควรตั้งคำถามว่า เราใช้มาตรฐานเดียวกันกับทุกเรื่องหรือไม่ ถ้าเป็นคนอื่นที่ไม่ได้เอ่ยถึงลิซ่าเราจะโกรธเท่ากับกรณีของบงจุนโฮหรือไม่ เราให้ความสำคัญกับเรื่องที่สมควรจริงๆ หรือไม่ มีปัญหาใหญ่มากมายเช่นความยากจนความไม่เท่าเทียมทางเพศ หรือวิกฤตสิ่งแวดล้อมแต่บางครั้งโซเชียลกลับเลือกโฟกัสในเรื่องที่ไม่ได้สำคัญจริงๆ เราควรโกรธอย่างมีเหตุผล หากจะโกรธหรือไม่พอใจกับอะไรควรเป็นเพราะมีหลักฐานชัดเจน ไม่ใช่เพียงเพราะรู้สึกว่า สรุปแล้วปัญหานี้สะท้อนอะไรในสังคมเรา Selective Outrage ไม่ใช่แค่เรื่องของแฟนคลับ K-POP แต่เป็นภาพสะท้อนของปัญหาที่ใหญ่กว่า สังคมออนไลน์เต็มไปด้วยอารมณ์มากกว่าเหตุผล และหากปล่อย ให้ดำเนินต่อไปอาจสร้างวัฒนธรรม ที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวและการกล่าวหากันโดยไม่มีมูล ดังนั้นก่อนที่เราจะโกรธใครสักคนลองตั้งคำถามก่อนว่า เรากำลังใช้มาตรฐานเดียวกันหรือไม่ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างบงจุนโฮและกระแสความไม่พอใจจากแฟนคลับของลิซ่า แบล็คพิงค์ ไม่ได้เป็นแค่เรื่องของดราม่าบนโลกโซเชียลแต่เป็นบทเรียนที่สำคัญที่เราทุกคนสามารถนำไปคิดต่อได้ 1. ความสำคัญของ Critical Thinking หรือการคิดวิเคราะห์ ในยุคโซเชียลมีเดียคนเรามีแนวโน้มที่จะตัดสินสิ่งต่างๆ อย่างรวดเร็ว แค่เห็นพาดหัวข่าวอ่านคอมเมนต์ 2-3 อันหรือดูคลิปสั้นๆ บางทีก็ตัดสินไปแล้วว่าใครผิดใครถูก แต่การคิดวิเคราะห์ Critical Thinking คือสิ่งที่ช่วยให้เราแยกแยะข้อเท็จจริงออกจากอารมณ์ ลองตั้งคำถามให้มากขึ้นก่อนที่เราจะเชื่อหรือแชร์อะไร แหล่งข้อมูลเชื่อถือได้หรือไม่ เรารู้ข้อเท็จจริงทั้งหมดหรือยังหรือแค่ได้ยินจากมุมเดียว มีอคติส่วนตัวที่ทำให้เรารู้สึกแบบนี้หรือเปล่า หากเราฝึกการคิดวิเคราะห์เราจะเป็นผู้เสพข่าวสารที่มีคุณภาพ และไม่ตกเป็นเหยื่อของข่าวลือหรือกระแสที่ถูกปั่นขึ้นมา 2. อารมณ์บนโซเชียลมีเดียควรมีขอบเขต โซเชียลมีเดียทำให้การแสดงความคิดเห็นเป็นเรื่องง่าย แต่คำถามคือเรากำลังใช้สิทธิเสรีภาพหรือเรากำลังใช้มันเพื่อทำร้ายคนอื่น การแสดงความเห็นต่างกับการโจมตีเป็นคนละเรื่อง หากเราไม่พอใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเราสามารถวิจารณ์ได้ แต่การใช้คำพูดรุนแรงหรือการข่มขู่ไม่ใช่สิ่งที่เหมาะสม ในกรณีของบงจุนโฮแฟนคลับบางกลุ่มไม่ได้แค่แสดงความผิดหวัง แต่มีการโจมตีด้วยถ้อยคำที่รุนแรงและกล่าวหาว่าเขาเหยียดเชื้อชาติ ทั้งที่ไม่มีหลักฐานที่ชัดเจน เมื่อเราโกรธเราควรถามตัวเองก่อนว่า เรากำลังแสดงความคิดเห็น เพื่อแก้ปัญหาหรือแค่ต้องการโจมตีใครสักคน 3. การสร้างวัฒนธรรมโต้แย้งอย่างมีเหตุผล สังคมที่ดีควรมีพื้นที่สำหรับการถกเถียงและแลกเปลี่ยนความคิดเห็น แต่ต้องเป็นการโต้แย้งที่มีเหตุผลไม่ใช่อารมณ์นำทาง วัฒนธรรมโต้แย้งที่ดีควรเป็นแบบไหน ฟังความคิดเห็นของอีกฝ่ายก่อนตัดสิน นำเสนอข้อเท็จจริงไม่ใช่ความรู้สึกส่วนตัว หลีกเลี่ยงการโจมตีบุคคลและมุ่งไปที่เนื้อหาของประเด็น ตัวอย่างที่ดีของวัฒนธรรมโต้แย้ง ในโลกตะวันตกเช่นอังกฤษและอเมริกาการดีเบต เป็นเรื่องปกติและคนสามารถเห็นต่างกันโดยไม่จำเป็นต้องเกลียดกัน แต่ในสังคมออนไลน์ของหลายประเทศรวมถึงไทยการเห็นต่างบางครั้งกลายเป็นเรื่องส่วนตัวและนำไปสู่ความขัดแย้งรุนแรง หากเราต้องการให้สังคมพัฒนาไปข้างหน้า เราต้องฝึกฝนทักษะการโต้แย้งด้วยเหตุผลและเคารพความคิดเห็นที่แตกต่าง 4. เข้าใจว่าโลกนี้มีบริบทที่แตกต่างกัน อีกหนึ่งบทเรียนที่สำคัญจากเหตุการณ์นี้คือความเข้าใจในบริบทของแต่ละบุคคล บงจุนโฮเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ไม่ใช่แฟน เคป๊อป วัฒนธรรมของเกาหลีอาจแตกต่างจากวัฒนธรรมของไทย การตีความคำพูดของเขาอาจแตกต่างกันขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคน ถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้เราจะลดความเข้าใจผิดและใช้วิจารณญาณมากขึ้น 5. เลือกโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญจริงๆ Selective Outrage ทำให้เราหลงไปกับดราม่าที่ไม่จำเป็น แต่ในขณะเดียวกันมีปัญหาใหญ่มากมายที่ควรได้รับความสนใจมากกว่า ความเหลื่อมล้ำทางสังคม ปัญหาสิ่งแวดล้อมและโลกร้อน ความไม่เป็นธรรมในสังคม หากพลังในการแสดงออกของเราถูกนำไปใช้กับเรื่องที่สำคัญจริงๆ โลกอาจจะดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ สรุปแล้วเราเรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์นี้ ฝึกการคิดวิเคราะห์อย่าด่วนตัดสินอะไรเร็วเกินไป ใช้โซเชียลมีเดียอย่างมีขอบเขตแยกการแสดงความเห็นออกจากการโจมตี สร้างวัฒนธรรมโต้แย้งที่มีเหตุผลไม่ใช้อารมณ์นำทาง เข้าใจว่าทุกคนมีบริบทที่แตกต่างกัน เลือกโฟกัสกับเรื่องที่สำคัญจริงๆ ไม่ใช่แค่เรื่องดราม่าในกระแส เรื่องราวของบงจุนโฮและกระแสความไม่พอใจ จากแฟนคลับของลิซ่า ไม่ใช่แค่ดราม่าทั่วไปบนโลกออนไลน์ แต่เป็นภาพสะท้อนของปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งในยุคโซเชียลมีเดีย เรากำลังอยู่ในโลกที่การตัดสินเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเพียงเพราะข้อความไม่กี่ประโยค หรือคำพูดที่ถูกตัดต่อให้อยู่ในบริบทใดบริบทหนึ่ง แต่คำถามที่สำคัญกว่าคือ เรากำลังสร้างสังคมที่เปิดกว้างสำหรับความคิดเห็นที่แตกต่าง หรือเรากำลังสร้างวัฒนธรรมแห่งการล่าแม่มด ในยุคดิจิทัล ไม่ว่าใครจะเป็นแฟนคลับของใครไม่ว่า เราจะอยู่ในประเทศไหน เราทุกคนล้วนมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นแต่สิทธินั้นต้องมาพร้อมกับความรับผิดชอบ เราสามารถเลือกได้ว่าจะใช้พลังของโซเชียลมีเดียเพื่อสร้างสิ่งดีๆ หรือจะปล่อยให้มันเป็นอาวุธที่ใช้ทำร้ายกันเอง และคุณล่ะคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ คุณคิดว่าปรากฏการณ์ Selective Outrage มีผลกระทบต่อสังคมอย่างไร และเราควรรับมือกับมันอย่างไรในอนาคต ถ้าคุณชอบเนื้อหาที่เจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามชื่อช่องของคุณ เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์วิเคราะห์แบบจัดเต็มทุกประเด็นร้อน กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันเราอยากฟังความคิดเห็นของคุณ เพราะสังคมที่ดีเริ่มจากการตั้งคำถามและการเรียนรู้ร่วมกัน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป